นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของฝนปริมาณน้ำที่ปีนี้เขาบอกว่าน่าจะแล้งเยอะอยู่นะคะเพราะว่าปีนี้ประเทศไทยเผชิญกับปรากฏการณ์เอลนีโญค่ะคือฝนเนี่ยน้อยกว่าค่าปกติก็อาจจะทำให้เกิดความแห้งแล้งแล้วก็อากาศร้อนจัดได้ซึ่งล่าสุดเนี่ยเราเริ่มเห็นผลกระทบในหลายพื้นที่แล้วนะคะว่าน้ำในแหล่งน้ำลดลงทำให้จังหวัดเชียงใหม่ก็มีการสั่งชลประทานแล้วก็ปภ.เร่งหาทางเติมน้ำลงในเขื่อนให้ได้มากที่สุดเพื่อช่วยเหลือประชาชนจะได้ไม่ให้ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งค่ะ โดยเรื่องนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรก็ได้ประชุมร่วมกับนายสุดชายพรหมมลมาศผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 1 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะสำนักงานชลประทานที่ 1 กรมชลประทานติดตามสถานการณ์น้ำแล้วพบว่าขณะนี้มีปริมาณน้ำฝน 579 มิลลิเมตรน้อยกว่าค่าปกติ 27% ค่ะขณะที่ปริมาณน้ำในเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนปัจจุบันสะสมอยู่ที่กว่า 173 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 65.57% ส่วนเขื่อนแม่กวงอุดมธาราปริมาณน้ำสะสม 148 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 56.43% ซึ่งในที่ประชุมนอกจากคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงอุทกภัยในเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมเพื่อเตรียมความพร้อมทั้งแผนการกำลังพลและเครื่องสูบน้ำแล้วในห้วงเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนที่ปรากฏการณ์เอลนีโญจะมีกำลังแรงขึ้นและอาจจะยาวนานไปจนถึงเดือนมีนาคมปีหน้าทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็มีความเป็นห่วงจึงได้ขอให้สำนักงานชลประทานที่ 1 และปภ.จังหวัดเชียงใหม่เตรียมแผนรับมือให้รอบด้านทั้งการหาวิธีเติมน้ำลงในเขื่อนควบคู่ไปกับการบริหารน้ำอย่างประณีตแต่จากข้อมูลที่ทราบค่ะก็คือปฏิบัติการฝนหลวงที่ขึ้นบินเหนือเขื่อนเนี่ยจะสิ้นสุดภายในเดือนนี้ทำให้ไม่สามารถเติมน้ำลงเขื่อนได้จึงได้สั่งการให้ปภ.จังหวัดเชียงใหม่วิเคราะห์น้ำร่วมกับกรมชลประทานและวิเคราะห์ฝนร่วมกับกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างเร่งด่วนเพื่อไม่ให้เกิดสถานการณ์วิกฤตในระยะต่อไปและให้เร่งหาทางเติมน้ำลงเขื่อนให้ได้มากที่สุดด้วยนะคะโดยเบื้องต้นสำนักงานชลประทานที่ 1 ก็ได้มีมาตรการรับมือวางแผนการบริหารจัดการน้ำ2 ปีค่ะคือปี 56ขออภัยค่ะ 2566 และ 2567 แล้วก็มีการกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนที่เหลือให้ได้มากที่สุดควบคู่ไปกับการชะลอกักเก็บน้ำในลำน้ำธรรมชาติขณะเดียวกันก็ได้ขอความร่วมมืองดปลูกข้าวนาปรังโดยพิจารณาการเพาะปลูกพืชใช้น้ำน้อยในช่วงฤดูแล้งด้วยค่ะ